โอเค สวัสดีนะครับ อยู่กับ MMG Thailand TV นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ MMG Thailand ดินแดนคนไม่ยอมโตนะครับผม อยู่กับผมเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้เรากลับมาสู่เกม Infinity Kingdom นะครับ หลังจากที่ผมหายไปนานแล้วก็แอบแวะไปทำคลิปพอดแคสต์นะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับน้องๆทุกคนนะ ก็คือจริงๆแล้วผมมีรายการพอดแคสต์นะครับอยู่พักนึงแล้ว ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับวงการบันเทิง ภาพยนตร์เกมอะไรอย่างเงี้ย มีประเด็นอะไรก็จะหยิบมาพูดนะครับ แต่ว่าพอดีช่วงหลังๆก็จะมีเพื่อนๆมาจอยด้วย มันก็เลยอาจจะคุยกันยาวนิดนึงนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมก็เอาวันนี้เรากลับมาสู่เกม Infinity Kingdom เหมือนเดิมก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องทีมหลักนะ ก็พูดง่ายคือมารีวิวทีมหลักที่ตัวเองใช้นั่นเอง ก็เห็นมีน้องๆเคยขอมานะครับ อันไหนที่มันเบาสมองแล้วก็ไม่ได้ทำยากมากแบบต้องเตรียมการกับกิลกับคนอีกหลายๆคนอะไรเงี้ย ผมก็จะพยายามหาเวลาว่างทำให้ได้เลยนะครับ ณ เวลาตอนนี้ที่อัดนี่ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรก่อนนอนนะฮะ เราเข้ามาที่กองทหารกันเลยนะครับ สังเกตว่าอันที่จริงๆอ่ะ ผมเคยพูดไว้ในคลิปหนึ่งอ่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะสุดท้ายอ่ะทุกคนก็จะมีทีมได้4ทีม หรือพูดง่ายๆคือ4ธาตุนั่นเองนะครับ ยกเว้นคุณจะเล่นแบบโหตันเวลตันจนแบบมันโหดมาก ทุกทีมเก่งหมด แล้วก็ เลือกใช้หยิบจับมาได้ว่าวันนี้จะใช้ธาตุอะไรอะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้แต่ผมบอกเลยมันยากมากนะ คือถ้าไม่ใช่แบบระดับแบบโอ้โหคนที่เขาเติมหรือเขาเล่นมาจนแบบพระเจ้าของเซิร์ฟอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ครบเลยนะ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราก็เอาความเป็นไปได้ดีกว่า 4 ทีมถูกปะ ผมเล่นมาทีมที่ 4 เนี่ยมันจะปลดล็อกได้เลเวล 30 คือเลเวลของหลอดคือตรงนี้นะเลเวลของ ID เราอะ ไม่ใช่เลเวลของปราสาทนะเลเวลที่สำคัญมากๆใน2เกมนี้คือ นะครับคือเลเวลปราสาทนะครับตรงนี้นะอันนี้ไหมผม20 27 ใช่ปะกับเลเวลหลอดคือตรงนี้คือเลเวล ID นั่นเอง โอเค ตรงนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกตอนคุณเลเวล 30 แปลว่าเราเซตได้ 4 ทีมดีไงก็ อาจจะไม่ได้ทำให้แสนยานุภาพคุณโหดขึ้นมาก เพราะว่า ตัวจำมันก็เพิ่มพลังขึ้นมานั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เขามีหลายๆทีมให้อ่ะมันเอาไว้เวลาฟาร์มเว้ยเวลาฟาร์มคุณก็ส่งได้ทีละหลายๆทีม หรือว่าเวลาฟาร์มทรัพยากรก็จะได้หลายหลุมนึกออกไหมเพราะว่าเราส่งไปได้เยอะ สุดท้ายแล้วทีมหลักมันจะมีทีมเดียวแหละคือทีมแรก หรือคุณจะเซตเป็นทีม 2 ทีม 3 มันเรื่องของคุณนะครับ แต่เป็นว่าทีมแรกนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมก็ใช้เป็นทีมน้ำอย่างที่เห็นนะฮะ มีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็นี่เมอร์ลินบรูนฮิลเฮรัสแล้วก็โยชิซึเนะนะครับ ผมจะค่อยๆเล่าแล้วกันว่าเหตุผลที่ทำไมต้องเล่นทีมน้ำก็เพราะว่า เชื่อไหมว่าตอนเริ่มต้นน่ะผมไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนต้นน่ะผมไม่รู้นะว่า เราควรจะต้องเริ่มต้นด้วยทีมน้ำท่านผู้ชมเข้าใจปะ แต่ทำไมคือพอผมเริ่มเล่นไปเนี่ยแล้วผมเป็นคนที่นิสัยว่า ถ้าเราเล่นเกมไหนไปแล้วเรารู้สึกชอบมันอ่ะ คือผมพร้อมจะจ่ายบ้างเข้าใจปะ ในช่วง step แรกอ่ะมันจะความการเปย์ของผมจะมี3 step นะ step แรกคือเริ่มชอบแล้วเริ่มเรารู้สึกว่าเราเล่นเกมนี้หลายๆวันแล้วเราผูกพันแล้วเราชอบหลายๆอย่างเราอยากจะสนับสนุนเขาอ่ะ ผมก็จะดูแพ็กเกจที่มันถูกคือจ่ายได้หลักสิบอะไรเงี้ย step ที่2คือเริ่มแบบเอ้ยเราเล่นมานานแล้วยังไงจ่ายเราก็ไม่เลิกแน่นอนแล้วมันทำให้เราได้สิ่งที่เราต้องการแบบเร็วขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะจ่าย step 3คือเหมือนเป็นการจ่ายเพื่อแข่งกับคนอื่นแล้วอะผมยังไม่ถึงขั้นนั้นผมอยู่ประมาณ step 2นะตอนนี้เพราะฉะนั้นพอเปิดมาเริ่มแรกอย่างที่ทุกคนรู้นะมันจะมีอีเวนต์7วันของเฮเลนแล้วก็เกมมันแจกเฮเลนถูกปะ อันนี้คือความโชคดีแรกของทุกๆคนนะมันก็แจกเฮเลนโอเคผมก็พออ่านเกมออกบวกกับอันนี้แนะนำทุกๆคนเลยนะเวลาผมจะเล่นเกมไหนใหม่หรือว่าไม่มีเพื่อนเล่นที่เป็นคนที่รู้จักกันในโลกจริงๆอ่ะ ผมก็จะหา community ไว้ซึ่งที่แรกก็คือ Facebook พอผมจะเริ่มเล่นแล้วพอผมเล่นไปได้วันหนึ่งแล้วผมชอบแล้วผมจะไปหากลุ่มแล้วผมก็เข้า Facebook แล้วก็ไปเขาก็มีให้หากิลกันอย่างงู้นอย่างนี้นะ แล้วก็สุดท้ายผมก็ได้ไปอยู่กิลไทย THAI ไทยก่อนจะมา TH อ่ะ ก็เขาก็สอนหลายอย่างซึ่งข้อดีคือคุณจะไม่หลงทางเข้าใจป่ะถ้าคุณเข้าไปเล่นคนเดียวหลายคนที่เขาชอบเข้ามาถามผมว่าเฮ้ยพี่ผมหลงทางว่ะผมอัพมั่วไปแล้วอะไรนั่นแหละก็เรียกว่าเล่นคนเดียวเป็นเรื่องปกติบวกกับอาจจะความโชคร้ายด้วยผมมีความโชคดี2อย่างคือ1โอเคผมหากลุ่มก่อนแล้วผมก็เลยอ๋อผมพอรู้คร่าวๆแล้วว่าคือทีมมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บวกกับความโชคดีที่2ที่ผมว่าหลายคนอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนผมแหละ คือจริงๆเป็นความโชคดีแบบฟ้าประทานจริงๆนะพอความโชคดีที่2เกิดขึ้นทำให้ผมตัดสินใจทำคลิปเลยก็คือ ผมสุ่มได้โยชิซึเนะเว้ยก็คือตัวนี้ เนี่ยผมสุ่มได้โยชิซึเนะเฉยเลย โดยที่ไม่รู้ด้วยว่ามันคือเป็นธาตุน้ำแล้วมันต้องเข้ากับทีมน้ำตอนต้นพอดีเข้าใจปะแน่นอนเรามีบรูนฮิลบรูนฮิลอยู่แล้วถูกป่ะแล้วก็จะมีแลนสล็อตใช่ไหมแนวหน้านะครับแล้วก็ ตอนนั้นมันแจกเฮเลน ได้เฮเลนมา แล้วก็สุ่มเพชรช่วงต้นเกมอ่ะต้นเกมทุกคนมันจะมีเพชรไม้สุ่มเยอะเสือกได้โยชิซึเนะทีนี้ก็ยังไม่รู้อะไรแล้วก็ผมก็โพสต์เข้าไปใน community ของกิลด์ว่าเอ้ยพี่ๆครับผมได้ตัวนี้มันไงทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โหโชคดี อ่ะผมก็เลยลองมาปั้นผมก็ค่อยๆเรียนรู้ก็เลยรู้ว่าอ๋อเราได้ตัวดีของทีมน้ำมานะแล้วเราก็มีตัวอื่นแล้วผมก็เลยโฟกัสทีมน้ำก่อนอันนี้เล่าที่มาที่ไปนะบวกกับความโชคดีของผมเข้าใจว่าถ้าทุกคนไม่โชคดีเหมือนผมมีวิธีการง่ายมากครับคือคุณต้องหา community เหมือนที่ผมทำทุกคนก็จะคอยสอนนะคือไม่มีใครหรอกอยากให้ลูกกิลหรือคนในกลุ่มตัวเองเล่นเล่นไม่ดีอ่ะเพราะว่ามันก็เป็นกำลังของกิลถูกปะเขาจะแนะนำคุณไปในทางที่ถูกอยู่แล้วอยากให้เชื่อนะเชื่อรุ่นพี่นะครับแล้วก็พอเล่นไปถึงระดับหนึ่งที่คุณมีความรู้พอแล้วอ่ะคุณจะแหวกฉีกอะไรแล้วแต่ไม่ว่ากัน ทีนี้ถ้าไม่มีโยชิซึเนะท่านผู้ชมทำไงอ่ะก็ไม่ยากนะก็ใช้เฮเลนก็ได้แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเหรออีกตัวหนึ่งมันก็จะมีตัวยิงไกลตัวอื่นอ่ะที่สามารถเล่นได้นะครับพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่าพอผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเราอยากจะลองเติมแล้วอะเอาง่ายๆ ทีนี้ทำยังไงตอนนั้นมันก็เมอร์ลินมันจะม
Arthur calls me mentor.
ี
The world calls me kingmaker.
โปรโม ชั่น 29 บาทถูกปะ สิ่งที่ผมทำนะครับอันนี้สามารถไปทำเลียนแบบได้ซึ่งผมก็สอนไปแล้วเหมือนกันในคลิปของ การเติมเงินเบื้องต้นนะครับก็คือ ผมก็เลยมองแพ็กเกจนี้ อะไรอะ นี่อันนี้ตอนท่านผู้ชมใหม่ๆอ่ะมันจะมีซึ่งคุณเติมแค่เนี่ย3แพ็คเนี่ยมัน177 บาท คุณจะเลือกได้เลย1ตัว มันจะเป็นหีบที่เลือกได้เลย1ตัว ก็จะมีอันนี้เดอะฮัทนี่ธาตุน้ำนะครับอันนี้อเล็กซานเดอร์เป็นดินนะครับเอลซิดนี่เป็นสายฟ้านะครับแล้วก็มีซาลาดินเป็นธาตุลม นะครับซึ่งผมก็เลือกตัวนี้เพราะว่าเราอยากจะแบบ fulfill เติมธาตุน้ำอยู่แล้วไง นะครับ แล้วก็บวกกับอะไรแน่นอนพอเติมปุ๊บมันได้เมอร์ลินมาด้วย เข้าใจปะ
Arthur calls me mentor.
ทำให้ทีมเริ่มเข้า
The world calls me kingmaker.
ที่เข้าทางเนี่ย หลายคนสงสัยแล้วก็ชอบเถียงว่าทำไมคนไทยชอบเล่นธาตุน้ำนู่นนั่นคือเกมมันยัดโปรมาแบบเนี้ยมันก็ทำให้ผมถามว่าถ้าคุณจะเล่นธาตุอื่นอ่ะคุณต้องไปหาเองเท่านั้นเลยนะต่อให้เติมมันก็แบบยังได้ยากอ่ะยกเว้นอาจได้4ตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกแล้วตัวอื่นนะถ้าคุณไม่ได้สุ่มได้ตัวทอง2ตัว3ตัวแต่แรกเข้าใจว่า มันก็ยากอยู่ถามว่าถ้าผมไม่สุ่มไม่ได้โยชิซึเนะแต่แรกอ่ะ
衣川の
ผมก็ยังหา เมอร์ลินกับ
Arthur calls me mentor.
อะไรอะเฮเลนยืนแนวหลังได้เข้าใจว่า เฮเลนกับเมอร์ลินก็ยืนแนวหลังได้โดย
Arthur calls me mentor. The world calls me kingmaker.
เสียแค่เท่าไหร่ 29 บาท แนวหน้าก็เล่นบูนฮิลไปก็ได้กับตัวอะไรอะ แลนสล็อตก็ได้ก็ไม่น่าเกลียดแต่ตัวอื่นอะธาตุอื่นอะมันยากมัน ตัวเดียวยังหายากเลยสีส้มอะ เข้าใจไหมโอเคต่อมาเว้ยผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งก็คือผมได้ตัวนี้มาถูกป่ะแล้วทำไมผมถึงไม่เซตเป็นทีมหลักเพราะว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งอะผมเสือกสุ่มได้ตัวนี้แฮรัสที่3ต้องบอกว่านะเวลาที่ผม สุ่มได้แฮรัสที่ 3อะ
Den første kampanjen min var å erobre Danmark.
ผมเริ่มเติมแล้วนะแล้วก็เริ่มมันจะมีโปรโมชั่นคือผมบอกเลยการเติมของผมผมจะไม่เติมแบบเติมเพื่อเอาเพชรมาสุ่มนะอันนั้นเป็นวิธีที่โง่มากนะครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยได้ต้องเติมผ่านอะไรที่มันมีโอกาสได้ชัวร์ๆเช่นพวกนี้ อันนี้เติมได้ที่บอกเมื่อกี้นะเอาไว้แลกตัว เฉพาะครั้งแรกนะครั้งต่อไปมันจะได้แค่เศษแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้คุ้มมากๆนะรู้สึกว่าจะแค่149 บาทแล้วก็พอทุกครั้งที่ปราสาท level up มันจะอัดเพชรให้เราเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะได้เยอะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีแพ็คกับอีเวนต์ประจำเรื่องราวอะที่เราเอาเพชรเขียวใส่ไปแล้วจะได้เพชรมาสุ่มหรือได้ หีบสุ่มตัวเลยอีกเยอะแยะมากมายเว้ยทำให้มีโอกาสได้ตัวดีๆนะครับกลับมาที่ ผมได้แฮรัสมา ก็คือเป็นดวง
Den første kampanjen min var å erobre Danmark.
แหละ ผมได้2ตัวนี้มาหลังจากนั้นดวงผมก็หมดไปแล้วนะเพราะก็จะไม่ค่อยได้อะไรแล้วแต่โชคดีที่มันเป็นธาตุน้ำแล้วกัน
衣
ท่านผู้ชมก็มี
Den første kampanjen min var å erobre Danmark.
โอกาสได้นะครับพอได้มาเสร็จ ผมก็เลยเซตเป็น อยู่ในตัวทีมหลักของผมอะ ที่จะใช้งานเลยแล้วก็ปั้นมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นตี ทีมหนึ่งผมมันก็เลยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ถามว่าแล้วทำไมผมไม่ใช้ไอเดอะฮัทเนี่ยผมใช้บูนฮิลคือตอนนั้นผมลังเล2ตัวเว้ยแต่ว่า อย่างที่รู้นะวิธีการปั้นคือมันต้องมาหาเศษเฮ้ยนี่โผล่มาเห็นไหมมันต้องมาหาเศษในตลาดเห็นปะ มันต้องมาหาเศษในตลาดด้วยแล้วมันไม่ออกเลยไอตัวเนี้ย ไอตัว4ตัวที่อยู่ในหีบที่ต้องเติมเมื่อกี้ มันจะออกตลาดแต่ว่าต้องใช้เพชรเขียวซื้อเท่านั้นนะท่านผู้ชมจำไว้นะมันจะไม่ออกให้ใช้ม่วงซื้อ เพราะฉะนั้นตอนนั้นมันผมก็ไม่ได้มีทรัพยากรจะปั๊มมากก็เลยยอมโฟกัสม่วงไปที่บรูนฮิลทำให้ทีมผมอ่ะมันเป็นแบบนี้แล้วก็ใช้ได้ไหมใช้ได้
Den første kampanjen min var å erobre Danmark.
อาจจะไม่ได้ perfect เท่าส้ม 4ตัวหรอกแต่ใช้ได้เพราะผมอัพมันจนดาวเต็มเห็นไหมโอเคเรามาถึง step ต่อไปของการรีวิวก็คือมันดียังไงนะครับผม
衣
ในแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะ มี skill 1 skill ใช่ป่ะ
Den første kampanjen min var å erobre Danmark.
skill ของแฮรัสนะครับ skill ของแฮรัสเป็นตัวแนวหน้าคือเวลาที่เราทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าเกิด damage ต่อเนื่องอ่ะผมไม่อยากเล่าให้มันแบบตรงเป๊ะซับซ้อนมากนะเดี๋ยวงงคือมันทำให้เกิด damage ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้แล้วก็มี damage โดยตรงด้วยนะครับคือเป็นการกึ่ง burst อ่ะเป็นเรือมันเป็นรูปอย่างนี้นะแต่จริงๆมันเป็นเรือชนปุ้งไปก็ แรงไหมก็แรงอ่ะจริงๆอ่ะผมไม่รู้
衣川に立ちこの命を
จะรีวิว
捧げよう。
skill ยังไงนะเพราะว่าจริงๆทุกๆตัวของสีส้มหรือว่า สีม่วงสีอะไรมันมี1 skill เท่ากันนั่นแหละแต่ว่าความแรงของ skill เดี๋ยวคุณดูอย่างตัวนี้ เห็นปะอันนี้เท่าไหร่ 5 ดาว 5 ดาวมันเท่าไหร่300เนาะ damage ลองดูบูนฮิลนะ บูนฮิลนี่คือ7ดาวเห็นปะ damage เราแทบไม่ต้องมองเลยว่ามันคือ skill อะไร มันก็เป็น skill ทำ damage ทำ CC อะไรทั่วไปเดี๋ยวท่านผู้ชมไปอ่านเอาได้แต่ผมจะบอกว่าสีม่วงอ่ะพอเล่นไประยะยาวอ่ะยังไงมันก็จะสู้ไม่ได้นะอันนี้ต้องเข้าใจนะสุดท้ายคุณต้องหาทางเอาสีส้มมายัดให้เต็มทีมเข้าใจปะ ผมก็วางแผนไว้สักวันหนึ่งผมก็ต้องย่อยบูนฮิลสังเกตว่า ตีผมไม่มีเฮเลนแล้ว เฮเลนผมไม่อยู่แล้ว ผมย่อยเฮเลนดาวเต็มไปผมได้เพชร ม่วงมา 20,000อ่ะแล้วผมก็เอามาสร้างทีม2ทีม3เนี่ยเห็นปะผมเอามาสร้างทีมดิน แล้วก็เดี๋ยวทีม4จะเป็นทีมสายฟ้าเห็นปะรอไปละรอให้หมดแล้วนะตัวสายฟ้า ตัวลมเนี่ยไม่ได้เล่นเลยตัวพวกนี้ไม่ได้เล่นไม่เล่นผมก็ไม่เล่นผมย่อยทิ้งหมดเลยนะไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องซีเรียสทำทีมสักทีมให้เก่งพอแล้วก็สร้างทีม2ทีม3ทีม4ไว้ฟาร์มแล้วก็ค่อยๆปั้นพอทีม1ตันแล้วก็ทยอยมาปั้นทีม2ทีม3แค่นั้นเองเดี๋ยวก็ค่อยๆผ่านไปถ้าเติมมัน ก็จะยิ่งเร็วถ้าไม่เติมก็
Arthur calls me mentor. The world calls me kingmaker.
ทำตาม step ตามที่ผมบอกนะครับ
衣川
มาที่โยชิซึเนะนะโยชิซึเนะก็
この命を捧げよう。
มันจะเป็นการทำ damage โดยการยิงธนูเว้ยยิงธนู burst 3ดอกติดกันโพโพโพธนูแต่ละดอกจะทำ damage กายภาพนะครับจะทำ damage กายภาพอัตรา damage 369 ก็คือตามนี้ใส่ unit 1ตัวแบบสุ่ม1ตัวแบบสุ่มไม่ใช่ว่า3ดอกใส่1ตัวนะเท่าที่ผมจำได้มันจะ3ดอกยิงแบบ แล้วแต่จะโดนตัวไหนอ่ะก็จะเป็นอารมณ์เหมือน burst ถ้า ก็จะแรงแต่ถ้าเจอพวกศัตรูที่มัน sustain heal เลือดได้ก็เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าบางทีมัน burst ไม่ลงนะครับอ่ะถ้าแบบยิ่งทหารน้อยยิ่งแรงขึ้นด้วยนี่ก็เป็นความสามารถของเขานะครับเป็นการโจมตีกายภาพนะ physical damage นะครับ3 shoot arrows random enemy unit ก็คือ3ลูก random ไปโอเคตอนนี้แปลถูกโอเคนะตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลยอันนี้ก็
Den første kampanjen min var å erobre Danmark.
อ่ะใช่ Shuffle casting นะครับแล้วก็ physical damage เหมือนกัน rate อ่ะมันก็มี damage 3 จังหวะที่สำคัญคือเมื่อกี้ภาษาไทยไม่เห็นก็คือมี defense down ด้วยเขาอาจจะเขียนไว้แต่ไม่ได้เขียน rate ให้ดู ทำให้ศัตรูพลังป้องกันลดด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแนวหน้านะ เป็นตัว fighter นะเป็นตัว attack เนี่ยมันไม่ใช่แทงนะ พอเรือชนปุ้งแล้วก็ศัตรูเลือดลดด้วยแล้วก็เราโจมตี damage ได้เร็วขึ้นด้วยเหมาะกับการใช้เปิด แล้วก็ตัวแนวหลังก็อัดเข้าไป เรามาที่เมอร์ลินเมอร์ลินเนี่ยจริงๆเป็นตัวที่ถ้าคุณเล่น
The world calls me kingmaker.
ทีมน้ำอยู่เป็นทีมหลักอ่ะคือต้องมีจริงๆว่ะ29 บาทอ่ะ จ่ายไปเหอะไม่รู้อ่ะผมว่า มันถูกมากนะ แล้วก็คุ้มมากด้วย เป็นตัวที่ดีมาก ก็ใช้ได้ยาวๆเลย ผมยังมองไม่เห็นธาตุน้ำตัวไหนแนวหลังดีกว่าตัวนี้เลยเพราะว่าธาตุน้ำอ่ะมันไม่ได้มีตัวอื่นเว้ย มันนอกจาก อะไรอ่ะที่เป็นสีเนี่ยก็มีดีโดเนี่ยที่เป็นสีส้มอ่ะนะ แล้วก็มันเป็นอารมณ์ตัว support มากกว่าไง มีแต่เมอร์ลิน เพราะว่าด้วยตัวละครมันออกมาน้อยด้วยแหละ ตัวสีส้มของธาตุน้ำนะครับ มีแค่ดีโดนะครับเมอร์ลินนะ อติลาเดอะฮัตนะครับ แล้วก็เฮราสนะ มีโยชิ แล้วก็อันเนี้ยรามเซสรามเซสก็เป็นตัวแนวหน้านะครับผม หมดแล้วแค่นี้เอง 1 2 3 4 5 6 ตัว มีแนวหลังแค่ 3 ตัวเอง ซึ่งมันก็ควรจะเป็นโยชิกับเมอร์ลินอ่ะ มันไม่ควรเป็นดีโดนะครับแต่ถ้าได้มาเล่นได้นะท่านผู้ชมดีโดเล่นได้ เรามาดู skill เมอร์ลินกันนะ skill เมอร์ลินเป็นการ burst damage นะครับผมก็คือ deal magical damage เป็น damage เวทมนต์นะครับ damage rate ตาม level นะ to all enemy คือโดนเป็น AOE effect of area area of effect สลับกันตุ้มเดียวโดนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายมีการโดน shielded เนี่ย shielded เนี่ยมันก็คือการแช่แข็งนะครับ หรือเป็นการ frost นั่นเองนะฮะ damage จะแรงขึ้นอีก 50%นะ ก็คิดดูว่ามัน 410 ใช่ป่ะ อีก 50%ก็บวกไปอีก 200 อ่ะ ก็เท่าไหร่ เป็น 600 damage โคตรแรง Chilled นี่คือเกิดจากอะไร ก็คือเกิดจาก skill แช่แข็งต่างๆนะครับ ถ้าเป็นตัวจอมคนที่มี skill นี้ก็จะเป็นตัวนี้นะ เป็นตัวเมื่อกี้ที่พูดกันก็คือดีโดนะครับดีโดมันจะแช่ได้ เนี่ยมันจะ skill มันจะทำให้เกิด
Ελάτε να θαυμάσετε αυτή τη νέα πόλη.
inflicting chill inflicting change to inflicting เนี่ยคือเขาใช้คำศัพท์ยากนะ แต่จริงๆมันหมายถึงว่าโอกาสที่จะเกิดกลไกการแช่แข็งอะประมาณนั้นอะ ก็ เป็นการทำให้แข็งได้อะไรอย่างเงี้ยใช้ศัตรูแช่แข็งตัวนี้มันเป็นตัว support นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แช่แข็งได้คือมังกรนะครับ ทุกคนต้องมีมังกรอยู่แล้ว แต่มังกรนะครับ คุณต้องอัพ skill 2นะ กดดูได้ป่าวะนะเนี่ย ต้องนี่ครับ Q I Breath เนี่ยก็คือลมหายใจเยือกแข็งนั่นเอง หลายคนก็จะอาจจะอัพอันแรก อันแรกคือ heal ก็ดีนะ แต่ว่าผมโฟกัสอัพอันหลังเพราะว่ามันมีโอกาสนี่ครับ Freeze Rate เนี่ยคือ chilling นะ อันเดียวกัน ติดปุ๊บ burst แรงขึ้นนะครับ ก็มันเป็น combo กับมังกร ซึ่งตอนนี้ก็ยิ่งอัพโอกาสก็ยิ่งเยอะ อัพสุดก็ 48 45%นะครับ อัพโดยใช้อะไรใช้หินนะท่านผู้ชม ใช้หิน นี่หินอันนี้นะ หินอันนี้เห็นไหมฟาร์มได้จากไอตัวแมงป่องที่เป็นบอสโนมนะครับ แล้วก็จากกล่องหีบอะไรเงี้ย ที่เราได้รางวัลมาก็เปิดได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะฟาร์มจากบอสโนมเอา โอเคไหม เข้าใจเนาะ เอากลับมาที่ทีมต่อ เพราะฉะนั้นเอามาถึงแค่ตรงนี้
Arthur calls me mentor. The world calls me Kingmaker.
เข้าใจ combo ไหม combo ง่ายๆที่เป็นไปได้นะ แต่คุณต้องไปกะจังหวะฝึกซ้อมการกดเอาเองเข้าใจปะส่วนมากผมก็จะไปกดเองบ้าง auto บ้างใน map ที่ชนะแน่ๆ เพราะว่าก็สุดท้ายผลมันออกมาไม่ต่างกันมาก จริงๆแล้วอะ combo และ skill มันก็มีผลแต่หัวใจจริงๆมันคือ stat นะ stat level ความสามารถเราถ้ามันเหนือกว่าจริงๆอะคุณจะไปแบบไปกดเองไปอะไรยังไงก็ไม่ชนะเว้ย มันเกมนี้มันเล่นด้วย stat อะนะ combo ง่ายๆ คือคุณเปิดมังกรก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเฮลัสเรือชนก่อนก็ได้ แต่ต้องดูว่า skill cooldown มาหรือเปล่า
Den første kampanjen min var å erobre Danmark.
นะ พอเรือชนเปี้ยง เราก็ใช้มังกรฟอสก็ได้นะครับ แล้ว ก็
Arthur calls me Mentor.
ยิงต่อเนื่องด้วย
この命。 Arthur calls me mentor.
เนี่ยเมอร์ลินกับโยชิซึเนะเปี้ยงเปี้ยงก็ได้นะครับ
衣川に
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบรกแนวหน้าบูนฮิล บูนฮิลถ้าใครยังใช้อยู่ก็ผมว่าหลายคนแหละ มันง่ายมันหาง่ายนะครับ แสดงผล damage กายภาพนะครับ damage ดูดิสุด damage ก็แค่ 200 นะon target enemy roll and ก็ทำ damage กับ enemy roll คือน่าจะหมายถึงว่า damage แถวหน้านะครับ มีโอกาส 35%ที่จะเกิดการ stun นะถ้าติด stun ก็จะขยับไม่ได้ 5 วินะครับ มีโอกาสแค่ 35%ที่เกิด stun นะครับผม แล้วก็น่าจะเกิดแค่ตัวเดียวนะ ตัวที่อยู่ตรงหน้านะครับ แค่นั้นเอง จากที่ผม test มานะ ก็เหมือนจะดีแต่ว่ามันไม่สุดนึกออกปะมันก็เป็นสไตล์ตัวสีม่วงอะ่ะ มันจะประมาณนี้ ส่วนไอ้ skill พวกนี้ก็เนี่ยผมก็ใส่เท่าที่มีอ่ะ คุณไปกดดูได้นะ ไปกดดูตัวเก่งๆในกิลก็ได้นะครับ ว่าเขาใส่อะไรกัน เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีตายตัว คุณอัพอะไรได้ก็ใส่ เพราะว่าจริงๆมันใช้เยอะนะ ประมาณนี้นะสำหรับทีมหลักที่ผมใช้ ซึ่งผมว่าหลายคนอาจจะมีดีกว่าผมก็ได้ แต่เดี๋ยวอีกไม่นานผมก็จะย่อยบรูนฮิลนะ ถ้าผมได้ตัวนี้สัก3สัก4-5 ดาวอ่ะ อีกไม่นานหรอก
Én birodalmamnak nincs párja!
ทุกวันนี้ก็ฟาร์มอยู่แป๊บเดียวบางทีมันขึ้นวันหนึ่งก็10 10 20 ชิ้นอ่ะ วิธีเป็นไงก็ตลาดนะครับ ไม่ได้เติมนะ ตลาดเอา เติมบางทีมันก็ไม่ได้ดั่งใจ ถ้ามันเติมได้ดั่งใจก็ยังโอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนทีมรอง 2 ทีมผมจัดเป็นไฟและดินทำไม เพราะว่าผมได้ตัวมาครบ
Είμαι η ενσάρκωση της θεάς της σοφίας.
พอดีเข้าใจปะ ทีมรองผมจัดตามทรัพยากรที่มีเลย ไม่ได้เติมหาเอานะ แต่จริงๆก็มีอีกตัวหนึ่งที่อยากเติมก็คือตัวนี้ ซีโนเบียนะครับซีโนเบียตัว support ธาตุดินที่ดีมาก ซึ่งก็สามารถเปิดได้สำหรับใครที่อยากเติมนะ จากกล่องหีบ VIP นะครับ คุณต้อง VIP 6 ใช่ป่าวะVIP 6 ขึ้นไป VIP 5 VIP 5 ขึ้นไปถ้า VIP 4 มันจะอยู่ที่เมอร์ลินอยู่ นี่คุณสามารถเติมเมอร์ลินได้ลืมบอกแวะไปนิดนึงสำหรับใครที่ อยากได้เมอร์ลิน แน่นอนก็คือ29 บาทถูกปะ มันจะได้อยู่แล้วสำหรับคนใหม่และคุณสามารถมาเปิดหีบตรงนี้ได้เพื่อเอาชิ้นส่วนเมอร์ลินเพื่อปั้นมันอีกนะเว้ยซึ่งก็จ่ายเพิ่มอ่ะแน่นอนหีบนี้ผมจำราคาไม่ได้แล้วหีบถัดไปน่าจะ 200-300 อ่ะก็จะได้ชิ้นส่วนเพิ่มเห็นปะ แล้วก็หีบอันนี้ก็ได้ชิ้นส่วนเพิ่มเห็นปะ ก็อย่างน้อยๆน่าจะได้สัก3ดาวอ่ะแล้วก็อันสุดท้ายแพงหน่อย599ได้อีก100ผมก็ไม่เปิดแล้วเพราะว่าผมหาเองได้แล้วไงมันฟาร์มได้แล้วก็ไม่เปิดเห็นไหมผมก็ไม่ได้แบบเติมอะไรแบบมากมาย อันนี้ซีโนเบีย60คือได้เลยได้ตัวมันเลยนึกออกปะ60เนี่ยมันจะได้เลยแล้วก็ราคาเท่านี้ก็จะได้ซีโนเบียมาหีบต่อไปก็เป็นซีโนเบียเช่นกันหีบต่อไปก็อ่ะ เป็นเหมือนกันมาอารมณ์เหมือนเมอร์ลินน่ะแล้วก็ไต่เลเวลไปแต่ว่าคุณจะเปิดได้ต่อเมื่อคุณต้อง unlock VIP ก่อน หลายคนสงสัยผมพาไปดูเล่นๆก็ได้หลังจากซีโนเบียเป็นตัวอะไรเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวธาตุมืดนะ เป็นตัวธาตุมืดนะอันนี้ต้อง VIP 11นะเห็นไหมเป็นตัวธาตุมืด เหมือนกันเลย150 ชิ้น200 ชิ้นโหปั้นได้ยาวเลย VIP 15หลายคนตกใจเฮ้ย VIP 15 VIP สุดท้าย ได้อะไรอ่ะนี่ได้นี้นะ คือได้ฟู้ดอะไรอันนี้ไร้สาระอันนี้คือทีเด็ดนะครับ ได้เขาเรียกว่า unlock เมืองมังกรเมืองมังกรคือการตกแต่งเดี๋ยวผมพาออกไปดูนะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือแม่งได้ไข่ Shadow Dragon Egg ก็คือไข่มังกรเงา นี่แหละที่เขาถามว่าเอ้ยพี่ทำไมจะไม่เล่นตัวมืดไม่ได้เหรออะไรเงี้ยคือมึงไม่วันได้มังกรยกเว้นมึงเติมจน VIP 15เข้าใจปะซึ่ง คำนวณหักลบกับหนี้แล้วมันแบบมันไม่ใช่หลักหมื่นอะบางคนเขาว่ากันว่ามันเป็นหลักแสนนะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราปล่อยผ่านนะครับแล้วก็ Dark Frontier Font อะไรเนี่ย Dark Frontier เนี่ยมันสวยยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูมันคือตรงนี้เว้ย เผื่อแบบใครอยากจะเกิดกิเลสนะ ใครอยากจะขายบ้านขายรถเติมก็ นี่มันคือตรงนี้มันเราก็กดใช่ไหม decorate นะมันก็อยู่ตรงนี้มันคืออันนี้เว้ย ปั๊บแทน เท่ไหมเท่แต่ผมบอกเลยว่าต้องขายบ้านขายรถนะครับเห็นไหม ขายบ้านขายรถโอเคป่ะ นี่มีบัฟด้วยบ้าได้ Dragon Speed 5% ไอ้ห่าแพงชิบหายโอเคกลับมาที่ทีมก็ ทีมอื่นทีม2ทีม3เมื่อกี้พูดค้างไว้เนาะก็คือผมได้ตามตัวที่มันพร้อมระหว่างทางที่เราเล่นไปเราจะได้สุ่มอยู่แล้วมันได้อะไรมาก็เก็บไว้ผมก็เก็บไว้ถ้าได้ตัวทองผมจะเก็บไว้แต่ถ้าได้เศษผมจะย่อย เพราะว่าเราเอาไปทำทีมหลักเข้าใจความหมายไหมแต่ตัวมันจะยังอยู่แต่เศษหรือไอ้ดาวพวกนี้มันจะหายไปถ้าคุณไปย่อยแต่ตัวมันจะยังอยู่แต่มันก็จะเป็น ตัวศูนย์ดาวอะเนี่ยเห็นไหมพวกเนี้ยมันก็จะเหลือตัวอยู่เห็นปะแต่เศษก็ช่างมันเราก็เอาไปย่อยทำตัวอื่นทีนี้พอถึงเวลาที่คุณสามารถมีเวลาหรือมีทรัพยากรพอจะมาทำทีม2ทีม3เนี่ย ผมก็เลือกจากการที่เรามี ตัวอยู่แล้วเช่นผมเลือกไฟมันเป็นทีม2คือตอนนั้นเนี่ยผมมีเนี่ยทอง3ตัวซึ่งธาตุอื่นผมไม่มีเลย ธาตุลมผมก็มีไม่ถึงธาตุลมผมก็มีเนี่ยเห็นไหมผมมีทองตัวเดียว ส่วนแสง ก็ไม่ต้องพูดถึงเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันหามังกรได้จากไหนแต่ว่ายากมากนะครับยังไม่มีใครมีอ่ะ สายฟ้าก็ผมมีแค่2ตัวที่เป็นสีทอง แต่อันนี้มี3เห็นปะ แล้วก็ ดินมี2แล้วทำไมถึงเลือกดินไม่เลือกทำสายฟ้าเพราะว่าตอนนั้นอะถ้าต้องเลือกจริงๆอะเลือกดินดีกว่าเพราะดินมันยังเอามารับพวกเวลาตัวน้ำตีได้เพราะดินมันชนะน้ำไง โอเคไหมประมาณนี้นะก็รีวิวง่ายๆคร่าวๆวันนี้ก็พักสมอง เดี๋ยวอีกน่าจะไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์อะผมว่าผมน่าจะไม่ได้ใช้บูนฮิลแล้วน่าจะค่อยๆดันมาแล้วก็ใช้แนวทางแบบผมก็ได้นะค่อยๆเติมค่อยๆเล่นไปไม่ต้องโอเวอร์มากแค่รู้แนวทางอะไรอย่างนี้นะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะเปิดทีมให้ดู รีวิวหลังบ้านนะครับผมก็ ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปในกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจในตัวเกมนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับแล้วพบกันใหม่ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผม